โบราณบ้านเฮาแหละ ต้อนรับลูกชายแบบคนเพิ่นว่าคนเก่ามาเกิดนะ ก็เลยทำพิธีพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนมื้อนี้ มาพบกับบ่าวยม channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ต้อนรับเอาลูกชายพี่น้อง เออ ตามแบบบ้านๆของบ้านเฮาพี่น้อง ตามฮีตคองประเพณีของลาวเฮา ก็คือเก่าพี่น้อง มีสิ้นพื้นแพรวาคือเก่า เหล้าแหน่หยังแหน่แหละ นะ บ่ ไปเบิ่งกันพี่น้องแบบบ้านเฮาแหละต้อนรับลูกชายหล่าคือเครื่องที่เฮาเตรียมไว้พี่น้อง สิ้นพื้นแพรวาหยังแบบ โบราณบ้านเฮาแหละ ต้อนรับลูกชายแบบคนเพิ่นว่าคนเก่ามาเกิดนะ ก็เลยทำพิธีพี่น้องเอ้ย อืม
ก่อน
ไอ้ไปยัง
ไปยมไปแม่ไปหยิบน่ะ
เย็นแล้วแม่
หมอน้องหมอน้อง
มัดแขนลูกชาย
ไหนอะ เออบักตัวนี้กี่เสียงดัง
มัดแขนลูกชายเลย ต้อนรับต้อนรับสมาชิกใหม่
อะไรลูก
เด้อพ่อปู่เมีย อยู่ดีมีแฮงแล้วต้อนรับลูกหลาน ให้ร่ำให้รวยหั่งให้มีเด้อ ขอบคุณขอบคุณเด้อ เอาเบิ่งเด้อเจ้ากับข่อยไผสิได้ไล่หลายกว่ากัน